สวัสดีครับ ผมทวี คนเดิมนะครับพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่านะครับ หลังหวยออกได้มื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้องนะครับ ติดตามเบิ่งว่าอาจารย์ใดเพิ่นให้เข้าแน่นะครับ ในช่องทวี คนเดิมพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งอาจารย์ใดงวดประจำวันที่ 16 เพิ่นเข้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งว่าสิมีอาจารย์ใดแน่นะครับ ที่เข้านะครับ เลขออก 093 พี่น้อง แล้วก็ 14 ด้วยพี่น้องเด้อ เฮามาติดตามเบิ่ง มาเบิ่งกันนะครับ นี่คือบรรยากาศอยู่ภายในบึงพี่น้องเนาะ ให้ทำให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ภายในบึงกันพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องว่าเลขอาจารย์ใดเพิ่นเข้าแน่นะครับ เพิ่นเข้าแน่ เพิ่นถืกแน่นะครับเนาะ เพิ่นให้ถืกแน่ เฮาจะได้ติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ นี่ก็ลมว่อยๆ พี่น้องเนาะ อยู่บึงแก่นนครนะครับ หนาวคักแล้วพี่น้อง ลมหนาวนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ ว่าอาจารย์ใดเพิ่นให้ถืกแน่พี่น้องเนาะ ครับ นี่อาจารย์ <coughs> เลขนกนะพี่น้องเด้อ เลขนกนะครับ เลขนก เลขความฝันนะครับ ฝันว่านกมาฮ้องบอกพี่น้อง 06 พี่น้องเนาะ มันให้ 06 มันก็บ่เข้าพี่น้อง นกนี่ก็บ่เข้านะครับ บ่เข้านะครับ ต่อมาก็เป็นเลขแม่บุตรดีนะครับ เลขเด็กน้อยบอกนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ผิดแต้มเดียวพี่น้องนะครับ เกือบเข้าตดพี่น้อง เลขเด็กน้อยบอกถูกสองงวด งวดที่สามเพิ่นให้ 803 พี่น้อง มันออก 093 พี่น้องเนาะ อันสุยเด้อพี่น้องเด้อ เกือบถืกของแม่บุตรดีพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเลขปู่เงินล้านนะครับ ปู่เงินล้านกะบ่เข้าพี่น้องเนาะ บ่เข้า ปู่เงินล้านก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เงินล้าน ปู่เงินล้านก็บ่เข้าพี่น้อง อ้าว ต่อมากับแม่เลี้ยน บ้านหนองแวง แม่เลี้ยนให้ถืกเลยพี่น้องนะครับ แม่เลี้ยนบ้านหนองแวงให้ 41401 นะครับ เลขสองตัว 0110 401 41 พี่น้อง แม่เลี้ยนนะครับ แม่เลี้ยนนี่ให้ถืกเด้อ แม่เลี้ยนเด้อนะครับ แม่เลี้ยนให้ถืกพี่น้อง เอาเลขแม่เลี้ยนเข้าพี่น้องเนาะ เลขแม่เลี้ยนเข้า 4114 พี่น้อง จะออกตัวกลับพี่น้องเนาะ แม่เลี้ยนนะครับ แม่เลี้ยน นี่แม่เลี้ยนเข้าคนหนึ่งครับพี่น้อง เอาบรรยากาศก็ร่มนะครับ ถ่ายทำร่มนะครับ ยากนำจับกระดาษแน่พี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ร่มนะพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็น เลข เซียนขานะครับของหลวงปู่เพิ่นเอามาลงนะครับเอามาบอกสู่ฟังนะครับเลขเซียนขานี่ก็ บ่เข้าพี่น้องเซียนขาก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปต่อกันพี่น้อง อาจารย์ได้เข้าแน่ ก็ได้เบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะ เลขเซียนขาก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง เลขเซียนขาต่อมาก็เป็นเลข ปูนะครับ เลขปู เอา อยู่แล้วพี่น้อง เลขปู คำสนพี่น้อง ปูคำสนกับบ่เขาได้อพี่น้องเด้อปูคำสนกับบ่เขาพี่น้อง ปูคำสนก็ไม่เข้านะเนาะ ปูคำสนกับบ่เขา ต่อมาก็เป็นวัดบึงบานครับ วัดบึงบานกับบ่เขาได้อพี่น้อง บึงบาน วัดบึงบานต่อมาก็เป็นเลขความฝัน ของ พี่พรนะครับพี่พร นะพี่พร ของอาจารย์พรพี่น้องอาจารย์พรกะ บ่เข้าพี่น้องเนาะ แล้วก้อนกับเข้าอยู่พี่น้องแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่เข้า นะครับเฮาก็ติดตามเบิ่ง นะครับงวดใหม่นะครับพี่น้องเนาะ เลขเงินล้านของหลวงปู่ ทุ่มแพนะพี่น้องนะครับ เพิ่นให้ นี่ก็ บ่เข้าพี่น้อง หลวงปู่เงินล้านนะครับพี่น้อง ติดตามปู่ใหม่พี่น้อง มีผิดมีหลุดพี่น้องเนาะ นี่เลขลับวงในนะครับ61กับ86พี่น้องเน้นๆเพิ่น นะครับก็ หลุดงวดนี้หลุดพี่น้องเด้อเลขลับวงในพี่น้อง เอา ไปต่อ วัดโพบัลลังก์พี่น้องจกไหทองคำ นะครับ447พี่น้อง เอา447พี่น้อง7กับ1นะครับ4มา2หน่วย2ลูกพี่น้อง447 74 47พี่น้องมันออก41พี่น้อง14เนาะ เอาถือว่าใกล้เคียงพี่น้องเนาะ ที่ไปจกไหทองคำวัดโพบัลลังก์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อใกล้เคียงกันอยู่พี่น้องนะครับ7กับ1เป็นตัวเดียวกัน นะครับปู่ศรีสุโธนะครับ หลังวัดโพบัลลังก์เด้อพี่น้อง ต่อมากับบ้านโนนแดงพี่น้อง ย่านโนนแดงเล่าถือมา3ตัวโตด2ตัวบน2ตัวล่างพี่น้อง นะครับงวดที่ก่อนครับพี่น้องตอนนี้งวดนี้เรามาให้2442มันออก14นะครับแสดงว่าแม่นอยู่ครับเลขเล่าพี่น้องเนาะงานแม่โนนแดงเด้อพี่น้องเด้อที่มาสอนหวก นะครับติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำกันอีก นะครับ เอาต่อมากับอาจารย์วิชัยสิงห์ตุ้ยงวดก้อนให้08 80เข่านะครับงวดนี้หลุดนะครับเนาะเอาติดตามใหม่นะครับจากคุณพ่อวิชัยหรือว่าอาจารย์วิชัยสิงห์ตุ้ยพี่น้องเนาะนี่เข่าไม่หลุดนะพี่น้องเด้อ รอบใหม่หวดหน้าเฮาติดตามหวดนี้นะครับติดตามเบิ่งพ่อวิชัยใหม่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง ต่อมากับวัดบ้านโจดนี่พี่น้อง วัดบ้านโจดวัดปู่ศรีสุโธเจ้าแม่นาคีพี่น้อง นะครับวัดบ้านโจดที่พญานาคคนขึ้นพี่น้องเนาะ ตัวเลขทั่วเพิ่น698นะครับ กะจะได้หลุดนะครับบ่เข้านะครับเนาะติดตามไม่พี่น้อง มีเข้ามีหลุดพี่น้องเนาะ เอา ยังมีเก่าอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เลขปู่เลขยานาคีพี่น้อง ยานาคีหรือเจ้าแม่นาคีพี่น้องเนาะวัดศรีวังแคนพี่น้อง วัดศรีวังแคนที่เจ้าแม่นาคีเพิ่นขึ้นพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้63 86 38นะครับใกล้เคียงนะครับออก93พี่น้องเนาะ63 63กับ9กับ6ก็เป็นตัวเดียวกันพี่น้องนะครับ เสียดายพี่น้องเนาะ ตีลังกางดก้อนกับตีลังกานะครับพี่น้อง งดก้อนกับตีลังกา9กับ6นะครับ วันนี้ก็ตีลังกาอีกพี่น้อง เอา ต่อมาพี่น้อง ต่อมาก็เป็นเลข วัดป่า ขึ้นกระดานไว้นะครับวัดป่าหนองหยาแพรกได้พี่น้องเด้อ งวดก่อนเพิ่นให้0550สื่อได้พี่น้อง วัดป่าบ้านหนองหยาแพรกนะครับหรือว่าวัดป่าต้นกรุงพี่น้อง อยู่ในวัดป่าเนาะหลวงปู่เพิ่นดูดวงแม่นพี่น้องเนาะ เพิ่นดูดวงเบิ่งดวงแม่นครับญาติโยมก็ไปดูพี่น้องต้องการเบิ่งดวงจะไปเบื้องนอกเบื้องหน้า ก็ไปเบิ่งไว้เด้อพี่น้องวัดป่าบ้านหนองหยาแพรกเพิ่นดูเบิ่งดวงแม่นพี่น้องเด้อ ญาติโยมไปตลอดพี่น้องนะครับเพิ่นให้กันหลุดพี่น้องเด้อเพิ่นให้1331กับ2 4224ออก14พี่น้องใกล้เคียงพี่น้อง นะครับแต้มเดียวพี่น้องเบิ่งดูพี่น้องเนาะ เลขล่างของหลวงปู่ นะครับ มาต่อมาก็เลขปู่วัดคลองน้ำพี่น้อง นะครับวัดปู่คลองน้ำนะครับงวดก่อนๆก็เป็นที่โด่งดังพี่น้องเนาะเขา ก็ให้ถือพี่น้องแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้6886นะครับกับเลข คนเทวดาก็หลุดเด้อพี่น้องเด้อ คนเทวดาหรือคนพิเศษนะครับของหลวงปู่อยู่ในวัดนะครับเนาะก็หลุด นะครับเลขปู่ก็6886เฮา เอากะติดตามต่อกันใหม่พี่น้องเนาะจะให้มันถูกสุงวดมันก็เป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นกับบ่ฮู้คือกันอาจารย์ทุกอาจารย์กับบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเป็นเพียงแนวทางกับพี่กับน้องได้มาเบิ่งกันได้มาเปรียบเทียบกันนะครับพี่น้องมากก็ค่อยจัดนะครับเอาก็มาเสนอแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งกันเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันโชคมันหมานมันก็จะเข้าก็เลยพี่น้องเอาเลขปู่ประยุทธ์นะครับ9กับ2บ่มาน้ำกันพี่น้อง นะครับกับบ่มาน้ำกันอีหลีพี่น้องเนาะ9กับ2รับกินว่าท่านปู่ว่า นะครับบ่มาน้ำกันวันนี้ ต่อมาก็เลขบุญของชนชุมแพเลขล่างคนชุมแพพี่น้องเด้อบนให้1 8ให้ล่างพี่น้องแต่มาออก1อยู่ล่าง นะครับเนาะกลับกันงวดนี้พี่น้อง เอากลับกันนะครับ 13 14 13 15 17 18 19 16มีเบิดพี่น้องแต่บ่มีแต่14โอ้ยเนาะเทวดาเอ้ยยังบ่ให้เกียกให้ถือแน่นอน พี่น้องเนาะพี่น้องได้ถือนำกันได้เพียง83ก็มี38ก็มี แต่ว่ามี39พี่น้อง93นะครับ13 15 17 18 19 16มีเบิดทุกตัวแต่บ่มีแต่14พี่น้องโอ้ยเนาะนะครับอ่ะพี่น้องติดตามไม่เด้อสำหรับเลขคนชุมแพพี่น้อง นะครับก็ให้เลขตัวเด่นกัน1วิ่ง1บนนะครับออก1ล่างพี่น้องเนาะเอาพี่น้องหวังว่าพี่น้องคงให้กำลังแรงใจกับทางช่อง ทวี คนเดิมพี่น้องเด้อมีพลาดมีผิดมีถูกพี่น้องเนาะการทำ มีผิดมีพลาดกันนะครับบ่ได้ว่าสิสึกตลอดไปพี่น้องเนาะ ต่อมากับปูศรีสุโธนะครับบนล่าง นะครับปูศรีสุโธบนล่างนะครับเนาะ ที่เพิ่นให้งวดนั้นให้49มันออก46พี่น้องงวดนี้เพิ่นให้3ตัว268นะครับก็มาออก ก็บ่ถึกเรื่องงวดนี้พี่น้องเด้อเอาเฮาไปติดตามต่อกันใหม่นะครับ เอา ติดตามต่อกันใหม่พี่น้อง อันนี้ก็เลขแม่สุพิษแม่พิษคูเมืองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นถือว่า3งวดงวดที่4เพิ่นส่งมาให้ผมพี่น้องนะครับ งวดที่4มันส่งมาให้ผมนะครับพี่น้อง730นะครับพี่น้อง มันออก9 039พี่น้องเนาะก็ถือว่าเลขเพิ่นเข่า2ตัวอยู่พี่น้องเนาะก็เรียกว่าใกล้เคียงแม่นอยู่พี่น้องนะครับฝึก2ตัวอยู่มี3กับ0นะพี่น้องเนาะ เอาใกล้เคียงเลข3ตัวเพิ่นพี่น้อง นะครับเลขแม่สุพิษติดตามต่อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไกลแน่ผมก็มีแต่รถมอไซค์พี่น้องบ่มีรถใหญ่รถยนต์คือหมู่เพิ่นนะครับการเติมลูกน้ำมันเงินทองกับบ่ใครหลายคือหมู่ นะครับก็จะได้โทรเอานะครับโทรถามเพิ่นเอาเพิ่นได้เพิ่นให้เพิ่นก็ได้นะครับเพิ่นให้ก็ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อสำหรับแม่เลขแม่สุพิษคูเมืองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องเนาะ เอา ต่อมาก็เลขวัดถ้ำชุมแพหัวผู้ซนพี่น้อง งวดก่อนเพิ่นให้905นะครับ905นะครับ590พี่น้องเพิ่นให้ ถือ50พี่น้องงวดนี้เพิ่นมาให้618อันนี้ก็บ่เข้าเด้อพี่น้องหลุดนะครับเนาะ เอาเลขปู่ผู้ส้นเฮาตามต่อกันใหม่พี่น้องตามติดใหม่เบิ่งใหม่อีกพี่น้อง นะครับเบิ่งงวดหน้านะครับน่าจะเป็นจังไดอันนี้ก็เลขวัดป่าภูเวียงงวดก่อนนี่เข้า08กับ05เข้า3เข้า2ตัวล่าง2ตัวบนเด้อพี่น้องงวดนี้ก็ มี63แต่ว่ามี93พี่น้อง ถือว่าถือแล้วพี่น้องเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาเลขปูผู้เวียงหลุดนะครับพี่น้องหัวตะหลุดนะพี่น้องแล้วเขามาติดต่อกัน ตั้งหลายงวดพี่น้องนะครับก็มาหลุดงวดนี้แล้วพี่น้องเนาะก็ซ้ำบ่หลุดแล้วพี่น้อง เพราะว่า9กับ6กับ3เป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ9กับ6ก็เป็นตัวเดียวกันมันเพิ่นให้63พี่น้องออก93พี่น้องออก39ปูผู้เวียงนะครับพี่น้องเนาะ หัวตะหลุดเด้อพี่น้องปูผู้เวียงก็ได้เนาะก็เข้ามาดีตลอดพี่น้อง เอาพี่น้องติดตามเบิ่งต่อพี่น้องเนาะ มีเข้ามีหลุดด้วยพี่น้องสองทางเข้ากับเป็นเพียงแนวทางผู้กับบ่ฮู้จักว่าจะออกตัวใดนะครับพี่น้องผู้เพิ่นให้เพิ่นกับบ่ฮู้กันนะครับเนาะให้เฮามาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางแยกๆกันเอาพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเอาต่อมากับทวีคนเดิมหรือว่าหวยช่องนะครับ หวยช่องทวีคนเดิมหรือว่าหวยคนชุมแพพี่น้องให้วิ่ง1บน วิ่ง8ล่างนะพี่น้องแต่ว่า1ไปอยู่ล่างพี่น้อง1ไปอยู่ที่ล่างนะพี่น้องเนาะมี51 61 71 81พี่น้อง ตัวเน้นก็คือ61 71 81ตัวล่างก็81 82 83 86พี่น้องบอถือเลยพี่น้องเด้อเขาตัวเลข1นะครับแต่ว่ามี41มี51อยู่พี่น้อง นะครับมี81แต่ว่ามี93นะพี่น้อง มี83แต่ว่ามี93พี่น้อง เอาถูกเลขวิ่งอยู่พี่น้องเลขวิ่งก็วิ่งวิ่งวิ่งก็วิ่งล่างไปออกวิ่งบนไปออกล่างพี่น้องเอาถือว่าผิดนะพี่น้องงวดนี้ นะครับผิดพี่น้องถือว่าผิดบ่ได้ว่าเข่านะพี่น้องเด้อ นะครับจับหลักก็15 16 17 18บ่มี14พี่น้อง อันนี้เลขความฝันนะครับ ความฝันนก มาเห่าก็เสียงคนมาเศร้าซึมใส่หูกับงวดดีผิดพี่น้อง สูงงวดถึกดีพี่น้อง งวดนี้มาซึมใส่หู6006% พี่น้องก็ได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังลงใน YouTube พี่น้องเบิ่งนำกันเพื่อพี่น้องจะได้โชคได้มันแต่ว่าก็มันหลุดจ่อยพี่น้องเนาะผมก็ซื้อบ่หน่อยบาทได้พี่น้องนี่ก็ได้ เส้นเพิ่นไว้ตั้งหากพี่น้อง อย่าง60เนี่ยน้องชายกับคนอยู่กรุงเทพก็โทรมาบอกอีกฝันว่าเนี่ย60อยู่ตัวเดียวกันตอนเช้าพี่น้องซื้ออีกแล้วเส้นอีกพี่น้อง โอ้ยหนักปันกุล่าหาพวกนนพี่น้องเลย นะครับออกมาแล้วเนี่ยขาอ่อนย่วยบ่มีหอนแห้งสียางพี่น้อง แม่นบัดนี้บ่มีเงินสิใส่ฮอดนี่เรียกเพิ่นบัดนี้หรอกว่า เอาพี่น้องสู้กันต่อสู้กันใหม่พี่น้องเนาะ สู้กันใหม่เด้อพี่น้องนะครับ มีผิดมีถูกมี นั่นแน่ธรรมดาคนเลขเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าจะออกตัวใด นะครับทางช่องเฮาก็มา เบิ่งนะครับพากันมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่าอาจารย์ใดเพิ่นให้ถูกนะครับอาจารย์ใดเพิ่นให้ถูกแน่งวดบางนึงพี่น้องเนาะพี่น้องก็จะได้ฮู้ได้เห็นกันหมดแล้วนะครับพี่น้องสำหรับช่องทางเฮาเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้องเด้อสนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับเนาะ แต่นำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะรักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีพี่น้องอากาศหนาวแล้วนะครับ เอาไว้บ่อยนะครับหวังว่าสิโชคใส่ปีใหม่แน่กะหลุดนะพี่น้องเนาะเอาเฮามาสู่ต่อกับงวดวันที่30เด้อพี่น้องเด้อ30ที่ฮอดนี่นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะสู่ต่อกันนะครับสู่ไม่พี่น้องอย่าไปท้อไปถอยมันบ่ถืองวดนี้ก็งวดหน้าแล้วพี่น้องเนาะ เอา ขอให้พี่น้องร่างกายแข็งแรง ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองห่มผ้าหนาๆเด้อพี่น้องเด้อใส่เสื้อกันหนาๆนะครับ ช่วงนี้หนาวอากาศเย็นนะครับทางช่องเฮากะ เป็นห่วงเป็นใย นะครับดูแลตัวเองให้ดีนะครับพี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็อากาศเย็นจ่อยๆนะครับ ไปทางใดมาทางใดก็ คอยไปคอยมาสำหรับขับรถขับลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับพี่น้องเบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องทวีคนเดิมนะพี่น้องเด้อขอบพระคุณในไลน์ที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิป มาเบิ่งสำนักใดเพิ่นถึกแน่ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะขอไว้พบกันในคลิปหน้าหวังว่าพี่น้องคงจะถูกอกถูกใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งสู่ขู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ นะครับ สวัสดีครับ